กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนนะกันดีนี่ตามหาเข้าสู่สอง Nit Saosavan เส้นเก่าเส้นเคยเนาะมื้อนี้ ตอนนี้พามาหน้าพี่น้อง พามาขุด พามาตามละขุดอันอีกระปูเนาะ ตอนนี้ก็ อยู่ให้หน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขุดไปได้ประมาณสี่หาตัวแล้วพี่น้องกัดตัวน้อยตัวใหญ่สลับกันไปเนาะ <laughs> ก่อนจะไปติดตามรับชมคลิปก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สอง Nit Saosavan ในเด้อ ไปมาอันลงมือขุดกระปูน้ำเซานิดเลยเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งกระปูในคุ นี่ เห็นใบเอ่ย เห็นอยู่บ่เนาะ นี่ ก็ได้สำเร็จเลย นี่ก็คือควายกระปู นี่ บ่ฮู้ว่าสิตัวใหญ่บ่ ควายนี่ ก็สิตัวน้อยเบิ่ง เบิ่งหู แกะ ก็พอมีได้ขุดอยู่เนาะ มาสามคนพุ่น ก็เจ้าก็เกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วดอกแถวนี้ก็ได้ โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ซะ น้อย อย่านะ อย่าขบมือฉันอ้า เออ โอ้ย งามเฮีย ตัวแม่ ปูน้อยบ่
มันเหมือนเดิมเลยนะ นายออกไปของกวงเด้อ
เอ้ย
อืมไม่ใช่เลย
เด้อพี่น้องเอ้ยขุดกระปู มาขุดกระปูกับแม่มานี่
ได้ด้วยนะกู
อ้าขวย นายขวย พี่น้องโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วได้นะ หาปัดตัวน้อยก็มีแล้ว <laughs> เขาเขาคิดว่ามันสิบ่มีกล้วยกระปูเนาะ หัวน้อย ห้องพ่อปันแบะ ขุด ขุดกบหลังแข็งได้กบอัน หลังอ่อนมันนี่เบิ่งเดี๋ยวสิจกให้เบิ่ง
นี่อีกคนนึงอยู่เพิ่นเอง
อ้า
ผู้ผู้ใครแหละมันไม่กบจ้ะอยู่
นี่ ตรงนี้นึง
ย่า
นึงนี่ไปคัน
ไม่ค่ะ
เขาจะเอาใส่สิบัดนี้นะ
ทั้งยางว่ามีบ่
ท้องยางอะบ่มี โอ้แบบนี้เอาไปปิ้งกินคือสิคักนี่
ไปนั่งกับปูเหรอ
ขาอ่อนๆมันสิบ่หนีบ่
นี่ก็สร้างมันเมื่อหากับตู้เย็นวะ
เออ
มันไม่ทุกอย่าง
พี่น้องเอ้ย
มันมันมัน
มันแห้งเลย
ต้อยปากเข้าไป
โซกโซกโซก <laughs> โดยปากในคันน่ะ
โอ้โหบ่มีอะไรมันไม่กบ
ถ้านางคุดเด้อพี่น้อง แม่ขอแล้วนางคาคากบพับเพียบเราเห็น นางคุดกระปู แบบชิวแห้งนะ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่กล้วยกระปูนี่ โอ้ยคักคักนี่หูมัน ตัวนี้หูอัดบ่มีกบตัวนี้หูมันอัดไว้ คันหูบ่อัดน่ะเออรุ่นได้ กับหูเกียงๆนี่หูนี่ ปึ้งปึ้งปึ้ง
น่ะมีบ่มีกบน่ะ
หืม
นี่น่ะบ่มีกบ
ตัวผู้ ได้ตัวผู้อีกแล้ว หูได้นี่ถอดเกลือป้าไว้เที่ยงจ้ะ
หืม
ว่าหูได้ถอดเกลือป้าไว้เที่ยงจ้ะก็ดี
เดี๋ยวอันนั้น
จะไปมาบ่
ไปลงขา
เออ
เอามันเหยียบ
แม่นอยู่ต้องหากระเทียมที่เฮีย
โพดแล้วโลด เขาพูดจะได้เนี่ยก็โพดแล้วบ่ให้พูด
ตัวผู้ งามบักใหญ่ๆนึง งามงามกว่าเลย เมื่อยเลยได้เอาแต่เช็ดได้พี่น้องเอ้ยบาน <laughs> กองกด กองกดจกกระปู
กองหูขี่เพิ่น
ตัวแม่ โอ้ยมานแต่ตัวแม่ ห้ามตัวผู้ได้หลายๆนะ บ่ได้แม่นง่ายๆได้พี่น้องเอ้ยขุดกระปูนี่
มาชื่อจะสุดโตนะ
เออซื้อนะต่อต่อคนซื้อนะจังแม่นสาด
เลิก
อันคนไปขุดอะมันสิตายแล้ว มันสิเป็นวินเป็นเวียนแดด อันผู้ซื้อนั่นก็
ตัวละสิบพันก็ซื้อเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เลิกแต่ได้
ต่อกับต่อแล้วต่ออีก
ตัวสิได้คุ้มหนึ่ง
อืม
นี่ได้แล้ว
ถึงแล้ว อืม แม่ขอได้หลายๆนะ มาใส่ทางซีพุ่นเด้อ อยู่ในกระปูแล้วมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่แห้ง คักอะไร เจ๊ซ้อนเขาก็จะอยู่ใส่ นี่ดิ
ได้
ไปซ้อน
จัดมาเลย
มาเถิด
เบื่ออันนั้นเยอะเยอะ
มาเถิดกบหลายๆนะ
ได้เจ็ดตัว
ขอได้สิบโตเลย ขี่โมอีก <laughs> ได้กบตัวเดียว
เดี๋ยวที่เอสตัวเลย
พวกมือก็ยังถอดสิข้อมือ
นี่พี่น้อง ขอได้เฮียหมูได้นี่
ตุ๊กตา ตุ๊กตารถผู้โอ้ยชื่อว่า
อ้าวมาอิงเสือตรงนี้
ตุ๊กซี่ขึ้นกว่ามันบ่นี่มันโตมันนี่นี่
มาทีละลายนะ นี่ ไม่ลายนะอาจารย์
โยกคนผูตัวไง
ใหญ่แท้ๆลงไปหาล้างมือ
มันเขียนลงนี่เลยจ้ะ มันก็สิข้ามเมือง มันเขียนลงนี่เนาะ ก็เหี่ยวน่ะ โอ้บะ ยันหู
เฮ้ยเราเอาในนี่เลยเหรอ น่ะอันดิ
จะลงได้เฮ้ย หุ่น
อืม
อย่ามันหนาวค่าทงมันดิ
สภาพพุดกระปูเมื่อย
แหน่เบิดคนลูกค้าหนูเป็นเสียง
คนบอกงามมาคุยกับปูเราขี่หลายเว้ยกูระเบื่อกูดิ
หนาแดงหุ่นหุ่นอุ้ย มาปัดของโม่ว่าอะไรก็จะกินของโม่เนาะหวานหวานเย็นเย็น
อ๋ออีนี่น่าเลยจ้ะ
โอ้ โอ้ย เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
นี่หาได้ไปเห็นมัน
นั่งนั้นลงไปล้างมือ
เป็นกระทาย
หึมิ้นคือต้นไม้ปะ
มันไหลทดท้ายเลย
เห็นแต่
คือมิ้นคือต้นไม้กูสัน
เห็นแต่ในเฟซอ่ะอืม
บ่แม่นบ่ว่าในตีนบ่แม่น
เนาะ
คือแม่นเหรอนั่นดินี่ <laughs> ใบตูดลงไปละ
ปั้น
อืม เพื่อตดหมา มิ้นหึงหึง
หอมไอ้ครีมมันหอม
เอาแบบเพิ่นใส่ขนมหอมได้
โย่ยขนมเห็ดขนมแหละมันก็หอมแหละ แต่ตอนนั้นก็มีแหละ
จังเหมือนมันสิห่อกิน
เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ว่าเห็ดเหรอ
นั่งตัวกระทายเข้าไป
เนี่ยเราแกะแล้วถอดล่างเลย
เมื่อพวกกับพวกขอกล่างไว้เลย
แป้งล่างเลย
คนบริคนบริกินละได้คุยกับปูหรือไปล่างเลย
พูดกับปูเมื่อย ซ้ายหัวซ้ายหัว บ่ได้ขุดแคบหัวลองเบิ่งเนาะมันสิเลิกอยู่บ่
โอ้ยมันโชคมือสิเอามาซักเอาไว้ตายนี่เถิง
คือบ่
นี่ทางหลังบอก
ทางไหนกำลังแกงหน่อไม้
ก็ให้จอมไปแล้วแล้ว
งั้นเบิดกิน
มันว่าสิโทรห้ามเฮ็ดอัน มาปลูกมันนานบ่เที่ยงจำนำมาหาสามเทื่อแล้วจะมาเกี่ยว มันได้สิขาหมดขาหมดเอาหลาย
กูกระซับกูกระซับ
มากับข้าวสำนีเด้อข้าวเนาะ
พี่เสียอ่อนเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราก็นอนมามันหนัก
เดียว
ก็อยู่แย่
เจ้าคนสิอยู่ในเสือ
มื้อนั้นเก็บมาแล้วปลาเขาไอ้คันไม่หวังจุกจุกนี่
เต็มท้องหัวเก็บ เอาอ่ะป้าเอาแล้ว แล้วจะสิเอาไปไงจะมันไปกินเนาะ
ป้านี่ก็จุดประชาที่รอน่ะ คือกุ้งก็ขอไปปูกุดขอยากุดเดือทุ่มกุด ขอถ้าผูแกงก็แกงอะไรแหละไปไปกินมาเอ้าที่รอยังอยู่ทง
เออ มันผมก็มาใช่ไหม
เขาหอน
เขาเหาะ
หอนเนาะ
แกงก็ยังหอนแม่งอ่ะ
มันอาจะคือบ่กิน
เดี๋ยวอย่างอ่ะ
อย่างอ่ะ
อืม
แกะได้แกงไม้อย่างนี้หอม
เขายังเป็นดอก
แกงหน่อไม้ไผ่แห้งหอมค่ะแม่
แน่น้อยๆนะ
ลูกมันมักแกงมันเนาะ แล้วมากินน้ำแบบอยากเลย
นี่ว่ามันจะแม่กินแกงมาม่า แม่พรแกง ใส่จิโร่
เออเออก็ห้างอยากเนาะ
อยู่ปลาหน่อไม้อยู่ทางบริสุทธิ์เกี่ยวไม้เนาะ
อยู่ขึ้นมากับเมื่อย
อันเด้อท้องกินแกงหน่อไม้ท้องกินข้าว กินพวกมันห่อนแล้วมันแสบเนาะแกงหน่อไม้
คนหนาทางขึ้นมาหนามแล้ว พากันย่างไปก็จะอยากกินหนามพากันเอา ดูกินมาแกงใหม่ค่ะ
กิน
ฮะ
กินละ กินมาที่บ้าน
โยกไป
เลี้ยงกับโต๊ะเลี้ยงกับโทรศัพท์ดอกอัน
ก็ให้มากูบอกคือว่ากินเขาดีกว่า
นี่
ไปลี่กันแล้วเอามาใส่เลย
ไม่มักแน่แต่ว่าบ่เคยเห็นว่ะ
ไว้สิว่าเพิ่นน่ะสิเมื่อบ่จบล่ะ
เนี่ยมันก็บ่ได้ ตัวอยู่หุ่นกันแน่ๆเบิ่งว่าตัวเฮ็ดเวียกอยู่บ่
ลองหนูก็สวยอะไรนะ
อืม
เนี่ยมันก็บ่ได้อะ
บอกคนนี้บ่ให้เขาแรงไปอยู่พุ่นแล้ว หวยพุ่น
ก็มันก็มันแกงดูมันก็แบ้วหักคันบ่แกงนะงามแต่ละปี เอากระเป๋ามาบ่แกงเราบ่ไปหาเหรอวะ เขาพูดกับปูไว้ในโจมพักกันหาลงมาแกง
อืมเหลือเป็นมึงอะห้องเอ้ย เหลือบอก
ร้อยเสือแล้ว เขียวสองเสือ
มันโตเนี่ยตามเมื่อยเพียงไอ้เกาะมันกูขานจนนางลงไปตัวก็ ตึกเออว่ะ
ดอนพุ่น
อืม จะหากูไปรอนะ
เป็นนัว
ทนน่ะก็ได้แล้วไปรอ
ลายท้องคนก็สิเมื่อเลยเนาะ
มันก็จะหาเครื่องขาย
อือ
เขียดทงเขียดได้ทงเสืออะไร
คือไปจักสามของคือข่อยนี่เป็นเบีย
ขาดสามเอลเนาะ
อืม ฉันแอลเดียวอันเดียวสามหน่วย
เขียดก็เอาแล้วว่ะ
สามเอว
เอาไปขุดยาง ก็บ่เอาแม่งก็เอาแต่กบกันว่ะ ก็จะได้แต่กบ
อืมมันนั่นนั่นตัว
ถ้าเบิ่งตัวมันบ่สุกก็มีแข่งกันดู บ่นั่งล่างว่า คุ้มนี่
ลงมาคุดอีกรอบแรงพี่น้อง
บ่เครื่องเลย
มึงเนี่ยเราคุดค่าเดียวเดี๋ยวจะให้เบิ่งเราเพียงมั้งกระดกกระเดียแต่มึงนี่ สิหอดซ่าแล้วเราคุดเราหากันมาขุดก็หากันลงมาขุด ฮะ อืม
พวกเขาบ่กินดอก ข่อยบ่มีผัวกินกับปูดอกข่อยเป็นคนโสด
สูดแล้วปะ
โสด
ของข่อยได้แต่ปลากระแยง อ่ะ พูดก็ได้แต่ตีตัวผูค่ะ
บ่เคยมีผัวจำเด้ออ่ะน้องบ่เคยมีผัวจำเด้ออ่ะเกิดมาบ่เคยมีผัวจักเทื่อเด้อ
<laughs> บ่เคยพูดตามเดิม
บ่เคยมีผัวจักเทื่อบ่เคยมีผัวบ่เคยมีผัว
อืม
อีสองของอีโน่อีนั่นมีผัวสองของ
ของหนึ่งของครัวเด้
น้องบ่มีผัวของเดียว
อืม
ก็จะมาหอมแท้
ก็นั่นแหละ
โอ้ยนี่
ได้แดดบนละ ตัวเมียแต่ตัวเล็ก พูดอีกก่อนมันสอด พี่เชสองโหมันสอดเดียว
ต้นเขาเลย
โอ้ยเคาะก็บออก นี่ในตัวแม่อีก ในตัวแม่อีกพี่น้องเอ้ย เออ เออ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  ว้ายตัวผู้ นี่ที่กับตัวเมีย
เฮ้ยเมื่อย
โอ้ย จ้ามันสิดีเป็นยังบอกมันสิกินต่อเพื่องบ่ นี่นี่บ่แม่นบ่ แม่นอยู่ แล้วก็พี่น้อยพี่น้อยก็พูดแล้ว
นางนะหาคุยกับคุยกระดกกระเดีย
เหนื่อยเหรอ
โอ้เมื่อยเนาะ
เหนื่อยเหรอ
เมื่อยแห้งเหรอ
แม่มันก็บ่เคยไม่เธอขู่นะเอาของมันก็ได้
มือแห้งเขาซะ
มันกระท้องผู้ใส่ผ้าอ่ะ
โย่เบิ่งของเด้อเด้อ
มันกระท้องผู้ใส่กระพ้ายเหรอ นับใส่ทองนับกระคุ นับใส่ของนั่นน่ะ มาเป็นนับใส่กูขึ้น
เดี๋ยวนะ เด็กเมื่อยแห้งอยู่แล้วเนาะ อะไรอะไรละมา
ไม่ทราบเมื่อมีคนมาช่วยเราเป็นไร
อ้ากระปูข่อยไตออก
มีคนมาช่วยเรา
อืมกระปูไตออก
มันเต็มทั้งคู่เลย อาศัยเขาก็แย่งกันกระเดีย
บ่ได้ลอยหนึ่งแหละเหรอ เห็นลอยเลยเนาะ มีเจ้าคนได้วัน ที่กันหิวหนาวนั่นหายมาจากนี่ที่คนไปฝึก ที่เอาเขาขันเอาเขาเนี่ย ทุกคนเธอ
อืม
นี่ค่ะอากาศ
จาก บ่เนาะ
หิวหนาว
เอาแล้วไปจีปนเปิ้นเอา
แล้ววันเขา เขากับซัวแต่ต้องการหนามกูซื้อมากิน
ปน
ในบ้านได้หนามในท้องอะไร สลัดนี่
จะกดได้ เออ
วิดีโอเลย
ได้
เจ้าภาพมันนอน
คอยเอากับนี้แล้วก็อุ่นของ ของหน่วย
เมื่อแห้งวะ
มันได้เมื่อยไปได้ธรรมดา
มันกระปูนะ มาซื้อเด้อมาซื้อเด้อ
ตัวละเท่าพัน
อืม ข้าสิขนองออนกับแบบนี้แหละ
สามตัวหาชี สามตัว
ข้าสิขนองออนกับแบบนี้แล้วตัวละจ้ะ
แห้งเวอร์ตัวละสามพัน
จะพาคุดกับปูได้อพี่น้อง
ตัวตัวละหาร้อยกัน
พูดกับพูดจะลบได้
ตัวละพันกันเออยังโอเคอยู่เนาะ
เมื่อยแห้งนั่นล่ะเมื่อยลอยๆเมื่อยบ่ได้ได้
ตัวละสามพันแล้วปะ
หารถมา
อันรุ่นนะมา
อืมอีน่ายแห้งสองทางสามทาง
อีน่าเต็มของ
เออแล้วพูดเก่งนะอีนาย
บ่ได้ลายเลยนะของเขาแล้วค่ะ
มันนอน
มันนอน ของนอนบ่เรื่อยกับผู้นอน
มันนอนปูมันนอน
เอ้ย พี่น้องเอ้ยสิพากันเมื่อละเด้
บ่ไหวบ่ไหวเมื่อยแห้ง
อ
กับเพื่อรู้
เมื่อละบัดนี้
กับเพื่อที่
หาโมงแรงล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเมื่อยเมื่อย เมื่อยมากระวังกระปูไต่ออกเด้อ ไปเลยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย